เชี่ย <laughs> น้ำไหลออกปากเหรอวะ อะไรวะเนี่ย What the fuck <laughs> เอาล่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dangomeaw วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Who's That Pokemon ทายเงาโปเกมอนกันนะคะ ซึ่งคลิปทั้งหมดที่จะเห็นในวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ทีมงานได้ทำการเตรียมการให้ เพราะฉะนั้นก็เราก็ยังไม่เคยเห็นพวกคลิปเหล่านี้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้กับช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เอาล่ะโอเคมา เราเข้ามาสู่คลิปกันนะคะ โอ้โห โผล่มาหน้าปกขนาดนี้ <laughs> สาวกอีบูอย่างฉันถ้าตอบผิดนี่คือบอกเลยว่าผูกคอใต้รากมะม่วงได้เลยนะคะ อ่ะปะตัวแรกน้องชาววัด 300%
Who's that Pokemon?
จึงจึงดึงชาววัด ว้าฮะเดี๋ยว เดี๋ยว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  It's Gyarados จะเป็นแกราดอสไปได้ไงวะบอกเดี๋ยวทีมงานทำอะไรกับฉันเนี่ย Oh my god และดูคลิปอีก 8 นาทีฉันต้องเจอตัวอะไรวะเนี่ย ตัวแรกแกราดอส น้อง
Who's that Pokemon?
ฟูชิกิดาเน่ ว้ายอันนี้ตัวอะไรอ่ะ น้องไม่ทันไอ้น้อง เนโรบอง เนโรบองร่างสอง ไม่ใช่ โอ้ยไม่ได้น้องเปล่งเสียงอ่ะ What the fuck ทุกคนมาตาวกัสแน่นอนแบบ3 ล้านเปอร์เซ็นต์เว้ย คือแต่คืออะถ้าไม่ใช่จะเป็นอะไร ไม่ใช่มาตาวกัสอาจจะต้องเป็นแบบสักตัวที่เป็นก้อนๆใช่ไหมตัวหรือตัวมีขนวะ คือแบบตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มาก่อนตัวเดียวให้ฉันไม่ได้ด้วยนะเว้ยตัว1 2 3 4 4ตัว1 2 3 4 5ตัววันนี้ฉันเจออะไรเนี่ย จูก้อน น้องซิล น้องแมวน้ำร่างหนึ่ง คือมันไม่ได้ปะวะ มันเป็นน้องปะวานตัวใหญ่ไม่ได้วะดิโตชัวร์ โมคุโร่มันเป็นโมคุโร่ไปได้ยังไง คือแบบ <laughs> โคตรแกงฉันเลยอะ นิโดควีน3,000,000% มิวชู ฉันกัดลิ้นตายเลยนะเว้ย ว่าด้วยเก๊กคุงอะ เวอร์ชันอะไรวะเนี่ยถามจริง เซนิกาเมะฮะเซนิกาเมะ เออไปเลย ปิ๊ปปี้ น้องปิ๊ปปี้ร่างปิ๊ปปี้เนี่ยแหละ <laughs> โดนเก็บ ว้า น้องคาคุน่าใช่ปะวะใช่แหละ โกดักคือแบบโกดัก <laughs> ร่างแบบนี้ไม่ได้ปะวะ และตาต้า ไอ้เหี้ย เนียดเนียด น้องแซน น้องทัด เดี๋ยว <laughs> ยาดงอ่ะ โอ้ my god ไอ้น้องปลาหมึกตัวสีแดง เฮีย ไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้ อีวักอีวักอีวักแน่นอน โกดกี่ตัววะน่าตะเกีย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16จริงๆแล้วมันคือโกด17ตัวเว้ย เกลียดเลยอะ น้องบิลิดามะตุ้ม ไม่ได้ ไม่ได้ เก่งกาเก่งกาลูกแม่ใช่ ไม่ใช่ทำไมมันเป็นแลตตาต้าล่างสอง
Who's that Pokemon?
อาจารย์เจน3ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้นี้ เข็มรัดเข็มขัดนิรภัยปะเนี่ยทำไมมันมีร่างข้างล่างด้วยอ่ะ น้องซาลาเมนเฮ้ยคิโมริ คิโมริคิโมริ โอ้ยน้องเลียวรู้ว่ารู้คาร่างแรกอ่ะไม่ได้ปะวะ ร่างอโลล่าดิโต้ มันไม่ได้ เป็นโกดัก เป็นโกดักอะสตาร์มี่สตาร์มี่ เชี่ย <laughs> เป็นฮิตโตเตมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามันคือสตาร์มี่อยู่แล้ววะ ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าฉันจำแบบสลับแบบร่างหนึ่งร่างสองไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ไม่ ไม่ได้วะมิมิคิว น้องมิมิคิว มาทำกับแบ็กกี้ฉันอย่างนี้ไม่ได้ปะวะ น้องแบบน้ำไหลออกปากเหรอวะ อะไรวะเนี่ย What the fuck แค่คลิปเมื่อกี้ฉันก็จะ <laughs> ขาดอากาศหายใจละ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ อ่ะ เก็บตกคลิปสุดท้ายปิกาจูแน่นอน 3 ล้านเปอร์เซ็นต์ It's Pikachu เออ ตัวแรกว่ะ <laughs> อีวาก <laughs> ไม่ได้ปะวะ ลิซาดอน ลิซาดอน ลิซาดอน
ลิซาดอน
<laughs> ว่าทำไมเป็นปิกาจูวะ ดักแด้ของบัตเตอร์ฟรี เออ วะ ฮะ ฮะ